โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาพาล่องนะครับผมสักสองสามเกียร์นะครับ ครับเดี๋ยวมื้อนี้พามารีวิวอ่าวีโก้นะครับผมเป็นวีโก้ตัวล่างไฟฟ้านะครับตัวสูงนะครับอ่าเฮ็ดยีราฟแคะนะครับผมคันนี้จะมีติดตั้งเทอร์โบ สามพัน ปากสี่สิบสี่ นะครับผมจากทางผมนะครับแล้วก็ remap ยกเลิก step มอเตอร์นะครับผมอ่าเทอร์โบเก้าจะเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับอ่าควบคุมด้วยมอเตอร์ step มอเตอร์นะครับผมตอนนี้ได้จูนยกเลิกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัดกันนะครับผมว่าจะลั่นขนาดไหนนะครับผม
Okay.
Wow.
โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาพาล่องนะครับผมสักสองสามเกียร์นะครับ เดี๋ยวล่อรถไปนะครับ สเต็ปใส่งานแอบซิ่งนะครับผม คันนี้คาดจะเอาไว้แล้วนะครับผมคาดบอยู่แล้วเป็นคาดเดิมนะครับ เดี๋ยวได้ไหลออกตัวนะครับ ไอ้ไปพูดแล้ว ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับรู้เรื่อง ดูดัน สะใจ ไว้พริบดี <laughs> โอเคครับสำนี้ละ